ความสุขคือสิ่งที่เราทุกคนแสวงหา และเราต่างนิยามความสุขด้วยสิ่งต่างๆที่ได้มา ไม่ว่างานที่ดีคู่ครองที่ใช่อาหารที่ชอบทริปเที่ยวในฝันหรือสิ่งของที่เราปรารถนา แต่เมื่อได้สิ่งเหล่านั้นมาไม่นานความสุขที่มีก็หายไปราวกับความสุขนั้นมีวันหมดอายุ เราไม่สามารถหาความสงบสุขได้จากโลกภายนอกตราบใดที่เรายังไม่ได้สร้างความสงบสุขขึ้นภายในจิตใจของเราเสียก่อน เทนซินเกียรติโซ ทะไลลามะองค์ที่ สิบสี่ เคยกล่าวถึงความสุขไว้เช่นนั้น เพื่อบอกว่าความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากตัวเรามิใช่สิ่งภายนอก Dalai Lama เทนซิน เกียตโซ ทะไลลามะองค์ที่ สิบสี่ ทะไลลามะองค์ที่ สิบสี่ คำถามคือแล้วเราจะมีความสุขจากตัวเองได้อย่างไร ลองทำตาม ยี่สิบสี่ วิธีต่อไปนี้แล้ว จะพบว่าความสุขที่ยั่งยืนที่เกิดจากตัวเราไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด หนึ่ง ชื่นชมสิ่งที่ทำให้คุณดูพิเศษ ลองสังเกตตัวเองว่ามีดีอะไรเช่นพูดได้สี่ภาษาวาดภาพได้ดีมีมนุษยสัมพันธ์ในการสร้างเพื่อนใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องง่ายๆอย่างเช่นรู้จักร้านอร่อยแถวบ้าน ซึ่งคนทั่วไปไม่ค่อยรู้และอื่นๆเชื่อเถอะว่าคนทุกคนมีดีในแบบที่ตัวเองเป็นและใช่ว่าทุกคนจะทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างที่เราทำ ทิปมีดีอาจไม่ได้แปลว่าดีหรือเก่งที่สุดแต่อาจหมายถึงสิ่งที่ทำแล้วดีต่อใจพอชอบสิ่งนั้นเราก็จะทำได้ดี สอง ลดความไม่มั่นใจ การรู้สึกไม่มั่นใจไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะทุกคนล้วนมีเรื่องไม่มั่นใจด้วยกันทั้งนั้นลองสำรวจดูว่าเราไม่มั่นใจในเรื่องอะไรแล้วลิสต์เรื่องเหล่านั้น เพื่อตรวจสอบดูว่าเราสามารถแก้ไขได้ไหม หรือบางเรื่องอาจเป็นปัญหาเล็กๆที่หากมองดีๆอาจไม่ใช่เรื่องที่ทำให้เราต้องเสียความมั่นใจก็ได้นะ ทิปไม่มีใครสมบูรณ์แบบอย่าคิดมาก สาม เขียนสิ่งที่ต้องการพัฒนา มองตัวเองอย่างซื่อสัตย์แล้วเลือกข้อเสียที่ต้องการแก้ไขและทำให้ได้เช่นถ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนตื่นสายลองหัดตื่นเช้าขึ้นด้วยการตั้งนาฬิกาเร็วกว่าเดิมทีละนิดเช่นห้าหรือสิบนาทีก็ได้แล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆจนถึงเวลาที่ตั้งใจไว้ ทิปหาเวลานิ่งๆ สิบถึงสิบห้า นาทีหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาเขียนข้อดีและข้อเสียแล้วเลือกข้อเสียที่สุดมาหนึ่งเรื่องแล้วจัดการมันซะ สี่ หัวเราะให้ตัวเอง ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบดังนั้นจึงไม่แปลกถ้าบางครั้งเราจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้างอย่าซีเรียสเกินไปผ่อนปรนให้ตัวเองบ้างหัวเราะให้กับความผิดพลาดนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่ ทิปผลการศึกษาของประเทศนอร์เวย์พบว่าคนที่หัวเราะหรือมีอารมณ์ขันจะมีอายุยืนกว่าคนที่ไม่ค่อยหัวเราะ ห้า ยินดีกับสุขภาพของตัวเอง ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐพุทธวจนะนี้ยังคงเป็นจริงเสมอแต่คนส่วนใหญ่อาจไม่ได้นึกถึงกว่าจะรู้ซึ้งก็ตอนที่ป่วยหนักฉะนั้นหากวันนี้เรามีสุขภาพแข็งแรงเดินสบายกินอร่อยนอนสนิทจงยินดีกับความปกตินี้เถอะนะว่าเราช่างโชคดีจริงๆ ทิปสุขภาพดีไม่ได้หมายถึง เอล เอส หรือซิกแพคแต่คือการไม่เจ็บป่วยและมีชีวิตอย่างปกติสุข หก พูดขอบคุณ เสมอ การรู้จักพูดคำว่าขอบคุณต่อสิ่งต่างๆที่มีและเป็นอยู่ตอนนี้ จะช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่มากกว่าจะไปหมกมุ่นถึงสิ่งที่ขาดและอยากได้มา ลองมองดูสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้สิแม้รองเท้าที่สวมจะคู่เก่าไปบ้างแต่อย่างน้อยมันก็พาเราเดินไปไหนมาไหนได้ในทุกๆวันหรือแม้แต่เพื่อนและคนใกล้ตัวที่คอยเป็นเพื่อนคุยและที่ปรึกษานั่นก็เป็นเหมือนของขวัญในชีวิตเลยล่ะ ทิปคำว่าขอบคุณคือกุญแจสำคัญของความสุขกูมุกคาร์คอสคุรุผู้สอนโยคะและการทำสมาธิชาวอเมริกัน เจ็ด ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนั้นดีและไม่ยากแค่ สามสิบ นาที สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็ช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีแถมยังทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองด้วยนะเอาล่ะลองหากีฬาที่ชอบเช่นโยคะวิ่งปั่นจักรยานตีปิงปองเล่นฟุตบอลหรืออะไรก็ได้แล้วเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยลองดู ทิปวิ่งหรือเดิน สามสิบ นาทีต่อวันป้องกันการเพิ่มของน้ำหนักตัว แปด ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินอาหารไม่ดีร่างกายก็ย่ำแย่พอร่างแย่ใจก็ยากจะเบิกบานลองหันมาทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพลดหวานลดมันลดรสจัดทานผักและผลไม้โปรตีนและคาร์โบไฮเดรตอย่างพอดีจะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นขับถ่ายสะดวกบวกกับรูปร่างที่ดีกว่าเดิมก็ดีต่อใจเราด้วยนะทิปกินน้อยตายยากกินมากตายเร็วคาถาสั้นๆที่นายแพทย์เฉกธนสิริผู้เฒ่าวัย เก้าสิบสี่ ปีที่ยังแข็งแรงให้ไว้ เก้า เลือกสิ่งที่ชอบบนร่างกาย ไม่จำเป็นต้องหล่อสวยแบบดาราเราก็รักหน้าตาหรือร่างกายของเราได้แค่เลือกหนึ่งหรือสองสิ่งบนร่างกายที่ชอบหรืออาจมีคนชมให้ได้ยินบ่อยๆเช่นตาหรือปากนิ้วหรือเรียวขาแก้มกลมๆลักยิ้มเก๋ๆก็ได้สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้บางทีก็เป็นเสน่ห์และทำให้เราดูน่ารักในแบบของตัวเองยากที่ใครจะลอกเลียนแบบได้ทิปการมองเห็นความสวยงามจากสิ่งใกล้ตัวไม่ใช่เรื่องยากฝึกได้ด้วยการลองมองหาความงามจากจุดที่เราอยู่แล้วจะพบว่าทุกๆที่มีความสวยงามเสมอแม้แต่ตัวของเราเอง สิบ ดูแลผิวของตัวเองปล่อยให้หน้าเมือกเมือกเพราะเหงื่อใครบางทีอาจเป็นสัญญาณของการละเลยที่จะดูแลตัวเอง ดังนั้นลองล้างหน้าทุกวันใช้โลชั่นหรือครีมบำรุงผิวเพิ่มเติมดูหน่อยสิ่งเล็กๆนี้จะช่วยให้ผิวหน้าของเราผุดผ่องมากขึ้นพอหน้าผ่องแล้วส่องกระจกเอ๊ะใครน่าดูดีจัง ทิปควรล้างหน้าด้วยน้ำอุณหภูมิห้องจะช่วยรักษาความชุ่มชื้นบนใบหน้า สิบเอ็ด มุ่งเป้าหมายในส่วนที่ถนัดมีคนส่วนน้อยที่จะได้ทำงานที่ชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากงานที่ทำมีบางอย่างชวนให้หงุดหงิดหรือน่าเบื่อลองมองหาจุดที่ชอบและถนัดในงานนั้นแม้จะเป็นจุดเล็กๆอย่างการได้ออกเดินทางการได้ใช้ความคิดเงียบๆคนเดียวหรือการได้เรียนรู้เนนใหม่ๆอะไรก็ได้สักอย่างที่สอดรับกับตัวเราแล้วโฟกัสไปที่งานสวนนั้นตั้งใจทำและลองหาทางต่อยอดจากสิ่งที่ชอบดูนะไม่แน่อาจได้เห็นโอกาสใหม่ให้เราได้เข้าใกล้งานที่ชอบมากขึ้น ทิปมันสังเกตดูว่าสิ่งใดที่ทำแล้วไม่ฝืนรู้สึกเป็นธรรมชาติสิ่งนั้นอาจเป็นสิ่งที่เราถนัด สิบสอง รักเพื่อนร่วมงาน ทุกคนต่างอยากเป็นเพื่อนกับใครสักคนเพื่อนร่วมงานของเรา รวมถึงตัวเรา ก็เช่นกันถึงแม้เพื่อนร่วมงานของเราจะไม่มีอะไรเหมือนกันเลยมีไลฟ์สไตล์ความคิดต่างจากเรามาก่อก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะให้ความเป็นมิตรทำความรู้จักและชื่นชมในตัวคนที่ทำงานด้วยไม่ได้สักหน่อยลองสร้างมิตรภาพให้เกิดขึ้นกับเพื่อนสักคนแล้วคุณจะรู้สึกอยากตื่นไปทำงานมากขึ้น สิบสาม อ่านข่าว โลกเปลี่ยนไปทุกวันการติดตามข่าวสารต่างๆว่าเหตุการณ์บ้านเมืองช่วงนี้เป็นอย่างไรจะช่วยให้เรามองโลกได้กว้างขึ้นไม่ตกยุคแถมยังช่วยให้เรามีคลังความรู้เอาไปต่อยอดในชีวิตประจำวันรวมถึงช่วยให้มีบทสนทนาที่น่าสนใจเวลาคุยกับคนอื่นอีกด้วย สิบสี่ เรียนรู้ภาษาใหม่ การรู้ภาษาใหม่คือการเปิดโลกเลยล่ะเพราะจะช่วยให้เราเข้าถึงข้อมูลความรู้รวมถึงวัฒนธรรมที่อยู่ในภาษานั้นๆนอกจากนี้ยังช่วยให้เราได้เพื่อนใหม่และช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตอีกด้วยนะ สิบห้า ให้เวลากับตัวเอง เวลาเป็นสิ่งมีค่าการใช้เวลาไปกับอะไรบ่งบอกว่าเราให้คุณค่ากับสิ่งใดถึงบางวันเราจะยุ่งไปบ้างแต่อย่าลืมเผื่อเวลาให้กับตัวเองอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆสักชั่วโมงต่อวันสำหรับทำสิ่งที่รักเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงดูซีรีส์ก่อนนอนหรือนั่งสมาธิเพราะในยุคที่เร่งรีบเวลาคือความหรูหราที่แม้แต่เศรษฐีก็อาจหาได้ยากกว่าคนธรรมดาที่รู้จักให้เวลากับตัวเองทิปการตื่นเช้าคือจุดเริ่มต้นของการบริหารเวลา สิบหก พักผ่อนให้เพียงพอ รู้หรือไม่แค่นอนพักผ่อนให้เพียงพอก็ช่วยให้ร่างกายมีสุขภาพดีและสดใสลองพยายามเข้านอนในเวลาเดิมที่ไม่ดึกจนเกินไปวางความกังวลทิ้งไว้ข้างหมอนแล้วจะได้นอนหลับเต็มตื่นเพื่อมีแรงพลังในการเริ่มต้นวันใหม่ ทิป วางสมาร์ทโฟนให้ห่างตัวแล้วทำสมาธิก่อนนอนจะช่วยให้การนอนมีคุณภาพมากขึ้น สิบเจ็ด รักพ่อแม่ บางเวลาชีวิตก็พัดพาเราให้ไกลบ้านจนลืมว่าบุคคลที่รักเราที่สุดคือคนใกล้ตัวที่ดูแลเรามาตั้งแต่เกิดจนเติบใหญ่แม้บางเวลาจะยุ่งมากแค่ไหนลองหาเวลาสักห้านาทีโทรหาพูดคุยและแวะไปหาใช้เวลาโอบกอดสนทนาหรือออกไปเที่ยวด้วยกันเชื่อเถอะว่าช่วงเล็กๆเหล่านี้จะสร้างความสุขให้เราและพ่อแม่จนรู้สึกอิ่มในหัวใจ ทิปใครหนอรักเราเท่าชีวันใครหนอใครกันให้เราขี่คอยังจำความรู้สึกตอนที่ร้องเพลงนี้ได้หรือเปล่า สิบแปด รักพี่น้องของคุณ ถึงจะไม่ได้คุยกันบ่อยขัดแย้งกันบ้างแต่สายใยของพี่น้องนั้นยากจะตัดขาดหากมีเวลาลองถามไถ่พี่น้องของเราบ้างว่าช่วงนี้เป็นยังไงปรึกษาช่วยเหลือกันบ้างตามกำลังเพราะหลายครั้งเวลาโตขึ้นหน้าที่และภาระที่มีก็ทำให้เราต่างหลงลืมเพื่อนที่ดีที่สุดคนนี้ ทิปหาเวลานัดกินข้าวตามประสาพี่น้องกันเดือนละครั้งช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ไม่น้อย สิบเก้า เรียนรู้ที่จะยอมรับคำขอโทษ ไม่มีใครไม่เคยพลาดพลั้งหากเพื่อนหรือคนสำคัญเดินเข้ามาขอโทษอย่างจริงใจ เพราะพวกเขาทำบางอย่างลงไปจงยกโทษ และให้อภัยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรรู้สึกไหมหัวใจกำลังพองโต ทิป คนที่อ่อนแอไม่เคยรู้จักการให้อภัยการให้อภัยเป็นคุณลักษณะของคนเข้มแข็งมหาตมะ คานธี ยี่สิบ พูดขอโทษเสมอเมื่อทำผิด บางครั้งเราเองก็เป็นฝ่ายผิดอาจโดยตั้งใจหรือพลั้งเผลอจงยอมรับในความผิดพลาดแล้วกล่าวขอโทษคนที่เราทำผิดแม้อีกฝ่ายจะไม่สนใจหรือยอมรับคำโทษก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยที่สุดในฐานะคนที่ทำผิดเราได้ทำสิ่งที่ควรทำและกล้าหาญที่จะยอมรับความผิดนั้นแล้ว ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เราไม่มีอะไรติดค้างในใจ ทิป ขอโทษด้วยด้วยคำง่ายๆจริงใจและอย่าอ้างนั่นอ้างนี่ ยี่สิบเอ็ด ชื่นชมธรรมชาติ ธรรมชาติช่วยให้มีความสุขอย่างรู้สึกได้ลองมองหาพื้นที่สีเขียวในละแวกบ้าน หรือที่ทำงานไม่จำเป็นต้องเป็นสวนสาธารณะใหญ่แค่เป็นพื้นที่เล็กๆ หรือสวนหย่อมที่มีต้นไม้โอบล้อมแล้วมองหาม้านั่งหรือต้นไม้ที่ให้ความรู้สึกว่านี่คือที่ของฉันที่ให้เรามานั่งทอดอารมณ์ได้อย่างสงบสุข ทิป การออกเดินเล่นแถวบ้านและที่ทำงานจะช่วยให้เราพบมุมสงบง่ายขึ้น ยี่สิบสอง ออกไปขับรถเล่นบ้าง การออกเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศไม่ว่าจะขับรถปั่นจักรยานเพื่อเสาะหาสถานที่น่าสนใจใกล้บ้านในวันหยุดเช่นห้องสมุดสวนสาธารณะคาเฟ่ลับร้านหนังสือรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนจะช่วยเปิดตาให้เรารู้จักย่านที่อยู่อาศัยมากขึ้นว่าในละแวกบ้านที่เราอยู่ยังมีอะไรให้ค้นหาเยอะกว่าที่คิด ทิป เปิด Google Map แล้วเสิร์ชหาของดีที่ซ่อนอยู่ในละแวกบ้านกันเถอะ ยี่สิบสาม ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุม ความสกปรกนอกจากจะส่งผลต่อสุขภาพแล้ว ยังไม่เจริญตาเจริญใจการทำความสะอาดจัดสิ่งของต่างๆให้เข้าที่และเป็นระเบียบไม่ว่าโต๊ะทำงานห้องหับต่างๆ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เราใช้เป็นประจำจะช่วยให้ชีวิตในแต่ละวันราบรื่นเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย หรือต้องหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการหาของไม่เจอ ทิป วิธีง่ายๆที่ช่วยให้บ้านเป็นระเบียบและสะอาดคือจัดการแยกของที่ไม่ได้ใช้หรือไม่จำเป็นออก ยี่สิบสี่ ล้อมรอบด้วยสิ่งที่คุณรัก ของที่มีคุณค่าทางใจคือวัตถุแห่งความทรงจำการตกแต่งบ้านด้วยรูปของคนที่เรารักของฝากจากทริปวันหยุดที่แสนสนุกหรือภาพวาดที่เราชอบจะย้ำเตือนว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและทำให้เรารู้สึกดีที่อยู่บ้านเรากับบ้านนั้นเป็นวิมานของเรา ทิป ของสิ่งใดเห็นแล้วทำให้อมยิ้มได้นั่นแหละของที่จุดประกายความสุข หาความจริงอยู่กับความจริง ความสุขมันก็เกิดขึ้นเอง พระอาจารย์ชยสาโร พระอาจารย์ชยสาโร